รายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับทอง โรงเรียนเสนาณรงค์วิทยากองทัพบกอุปถัมภ์ ตั้งอยู่ในบริเวณค่ายเสนาณรงค์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา แม้โรงเรียนจะมีความปลอดภัย แต่ชุมชนนอกโรงเรียนรายล้อมไปด้วยอบายมุขหลากหลายชนิด เช่น ร้านเหล้า ร้านเกม บ่อนการพนันผิดกฎหมาย ร้านขายน้ำกระท่อม ส่งผลให้วิถีชีวิตของเด็กได้พบเห็นและคุ้นชินกับอบายมุขเหล่านั้น จนมองว่าเป็นเรื่องปกติ ทางโรงเรียนจึงเล็งเห็นว่าโครงการสถานศึกษาสีขาว มีส่วนช่วยที่จะแก้ไขและสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้นักเรียนลุ่มหลงไปกับอบายมุข ทางโรงเรียนจึงดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวอย่างจริงจัง เป็นระยะเวลา แปด เดือน โดยมีรายละเอียดการดำเนินงานดังนี้ค่ะ โรงเรียนเสนาณรงค์วิทยากองทัพบกอุปถัมภ์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมวัยจนถึงประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน สองร้อยห้าสิบแปด คน ครูจำนวน สิบสี่ คน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ดำเนินโครงการห้องเรียนสีขาว มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด สาม ห้อง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวอริญชาพัฒน์ชูทอง ครูผู้รับผิดชอบโครงการ ว่าที่ร้อยตรีหญิงสุธิดาทองเอียด สถานการณ์ในปัจจุบันพบว่ามีการแพร่ระบาดของยาเสพติดอย่างกว้างขวางและรุนแรงมากขึ้น ก่อให้เกิดความสูญเสียกับประเทศชาติหลายด้านด้วยกัน ทั้งด้านกำลังคน ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม และด้านการเมืองการปกครอง โดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่ พบว่ายังมีการแพร่ระบาด มีการมั่วสุม ทั้งผู้เสพและผู้ค้า ทั้งเฮโรอีน ยาบ้า ยาไอซ์ กัญชา และกระท่อม มีข่าวการจับกุมผู้ค้ายาเสพติด ผู้เสพยาเสพติด ซึ่งตรวจสอบได้จากข่าวสารประจำวัน และข่าวสารที่เกิดจากปัญหาของผู้เสพแต่ละชนิด ที่มีการจับกุม โรงเรียนจึงกำหนดแนวทางการดำเนินงาน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขทั้งปวงให้แก่เด็กนักเรียน รักษาโรงเรียนที่ไม่มีปัญหายาเสพติดให้มีความยั่งยืนสืบไป ซึ่งมีผลการดำเนินงานจำแนกแนวทางการดำเนินงานออกเป็น ห้า มาตรการดังต่อไปนี้ค่ะ มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษามีการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก คิดเป็นร้อยละร้อย มีการจัดทำแผนผังคณะทำงานห้องเรียนสีขาว และแต่งตั้งคณะกรรมการสี่ฝ่าย ฝ่ายการเรียน ทำหน้าที่รับผิดชอบด้านวิชาการ ดูแลช่วยเหลือ แนะนำอธิบายให้แก่เพื่อน เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในการบ้าน โครงงาน ปัญหาการเรียน ติดตามงานที่ครูผู้สอนมอบหมาย จัดสภาพภายในห้องให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ฝ่ายการงาน ทำหน้าที่รับผิดชอบในการจัดสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้สะอาด สวยงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย เฝ้าระวังวัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุดเกี่ยวกับไฟฟ้า รักษาสื่อการเรียนการสอน ดูแลความปลอดภัยของมีค่า และทรัพย์สินของห้องเรียน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ทำหน้าที่รับผิดชอบในการสอดส่องดูแลพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ และดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียนและนอกโรงเรียน มุมอับ แหล่งมั่วสุมสูบบุหรี่ การพนัน การเล่นเกม พฤติกรรมไม่เหมาะสมในห้องเรียน และการให้คำปรึกษา ฝ่ายกิจกรรม ทำหน้าที่รับผิดชอบกิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในห้องเรียน และร่วมจัดกิจกรรมกับห้องอื่นๆ รวมทั้งกิจกรรมภายในโรงเรียน เช่น วันสำคัญ การเล่นดนตรี กีฬา นิทรรศการ ศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ไปมั่วสุม ตัวบ่งชี้ หนึ่งจุดสอง สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนักเรียน จัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบรางวัลหรือเกียรติบัตร ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนร่วมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ผู้บริหารมอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่นักเรียน ตัวบ่งชี้ หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ได้จัดทำประกาศนโยบายเป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จัดกิจกรรมประชุมกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองนักเรียน เผยแพร่ประชาสัมพันธ์นโยบายที่เกี่ยวข้อง ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ไลน์ห้องเรียน จัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อปลูกฝังค่านิยมที่ดีไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่และยาเสพติด โรงเรียนคุณธรรม เวทีคนเก่ง ห้า นาที โชว์ความสามารถหน้าเสาธงตอนเช้า กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่รับไหว้น้อง กิจกรรมออกกำลังกายยามเช้า นั่งสมาธิตอนพักเที่ยงก่อนเข้าเรียน ท่องสูตรคูณ กีฬา ฝึกระเบียบวินัย กิจกรรมจิตอาสาร่วมกับมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์ และวัดคอหงส์ ตัวบ่งชี้ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด โดยการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม เห็นโทษของยาเสพติด และการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี มีการบูรณาการการเรียนการสอนเรื่องยาเสพติด ผ่านกิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมวันสำคัญ เช่น วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันไหว้ครู วันวิทยาศาสตร์ วันคริสต์มาส วันเด็ก กิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเยี่ยมบ้าน กิจกรรมบันทึกความดีลงในสมุด มาตรการที่สอง มาตรการด้านการค้นหา ตัวบ่งชี้ สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการดำเนินงานโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ครบทุกระดับชั้น ทั้งภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวบ่งชี้ สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า หลังการออกเยี่ยมบ้าน มีการนำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลมาสรุปผล และคัดกรองออกเป็นกลุ่มต่างๆ ห้า กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ทั้งนี้เพื่อที่ทางโรงเรียนจะได้ให้การดูแลช่วยเหลือต่อไป โดยผลการคัดกรองในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่า ภาคเรียนที่หนึ่ง มีนักเรียนกลุ่มปลอดร้อยละหนึ่งร้อยส่วนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า ไม่มี ภาคเรียนที่สอง มีนักเรียนกลุ่มปลอดร้อยละหนึ่งร้อย ส่วนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า ไม่มีเช่นเดียวกันค่ะ ตัวบ่งชี้ สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ ภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง พบว่าทุกคนไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด ยาเสพติด ไม่มีกลุ่มสงสัยว่าค้า ไม่มีกลุ่มที่ใช้ และไม่มีกลุ่มที่กำลังบำบัด มาตรการที่สาม มาตรการด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น ดำเนินการสำรวจและคัดกรองนักเรียนในสถานศึกษาที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในทางลับ นักเรียนกลุ่มเสี่ยง เสพค้า ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น การเยี่ยมบ้าน การให้คำปรึกษา แนะแนว และจัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน จัดการเรียนการสอน เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต เพื่อป้องกันยาเสพติดในโรงเรียน ส่งเสริมการใช้เวลาว่างในทางสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา มีการบำบัดรักษาและส่งต่อให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ตัวบ่งชี้ สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา ดำเนินการด้านจิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆ ทั้งร่างกาย อารมณ์ และสังคม ให้แก่ผู้เรียน โดยมีกิจกรรมต่างๆ เป็นการปรับสภาพจิต ไม่ให้มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่อง ร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สิ่งลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการที่ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษาดำเนินการสองไม่ คือ หนึ่ง ไม่ปกปิดข้อมูล กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้ายาเสพติด สอง ไม่ผลักปัญหา ไม่ไล่นักเรียนออกจากสถานศึกษา ให้นำไปบำบัดรักษา เมื่อหายแล้วให้กลับมาเรียนได้ตามปกติ ตัวบ่งชี้ ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตัวบ่งชี้ ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ได้แก่ โรงเรียนบ้านท่าไทร เครือข่ายผู้ปกครอง ค่ายเสนาณรงค์ สถานีตำรวจภูธรคอหงส์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอหงส์ เทศบาลเมืองคอหงส์ สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน มีขั้นตอนการดำเนินงานแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามดูแลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การบำบัดรักษามีการดำเนินงานอยู่เรื่อยไป อีกทั้งยังช่วยให้ปริมาณของนักเรียนกลุ่มเสี่ยงลดจำนวนลง มีการจัดทำกิจกรรมห้องเรียนสีขาว แต่งตั้งคณะทำงานห้องเรียนสีขาว แผนผังคณะทำงาน บันทึกการปฏิบัติงานแกนนำสี่ฝ่าย แบบบันทึกการปฏิบัติงานของนักเรียนแกนนำ โครงงานห้องเรียนสีขาว
โรงเรียนเสนาณรงค์วิทยากองทัพบกอุปถัมภ์มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศหรือ Best Practice ที่มีชื่อว่าบ้านนี้มีรักพัฒนา หก คิว เพื่อสร้างภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตด้วยเสนาโมเดล โรงเรียนของเราตั้งอยู่ในรั้วค่ายทหาร นักเรียนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเรียนเป็นนักเรียนนอกค่ายทหาร หรือมาจากชุมชนที่รายล้อมไปด้วยแหล่งอบายมุขต่างๆ เช่น ร้านเกม บ่อนการพนัน หรือร้านที่จำหน่ายเหล้าบุหรี่กระท่อมกัญชา อีกทั้งผู้ปกครองมีฐานะยากจน ทำงานหาเช้ากินค่ำ ทำให้ไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ลูกหลานเท่าที่ควร ส่งผลให้นักเรียนขาดระเบียบวินัย ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่รู้จักหน้าที่ตนเองเท่าที่ควร และเสี่ยงต่อการลุ่มหลงในอบายมุขต่างๆภายในชุมชน ทางโรงเรียนจึงได้คิดนวัตกรรมชิ้นนี้ด้วยหลักการทางสมมติฐานที่ว่า บ้านนี้มีรัก ให้โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของนักเรียน ทำหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตให้กับนักเรียน เปรียบเสมือนพ่อแม่และพี่น้องที่ให้ความรักให้ความสุขแก่นักเรียนในบ้านหลังนี้ โดยหยิบเอาแนวคิดทฤษฎี หก คิว มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะนักเรียนให้มีภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิต โดยมีขั้นตอนและแนวทางในการขับเคลื่อนนวัตกรรมดังนี้ S. Stimulus การสร้างแรงบันดาลใจ ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและนักเรียน ได้ร่วมกันตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน โดยมีแนวคิดที่ว่าทุกคนทำได้และเราทุกคนจะทำมัน เพื่อสร้างแรงจูงใจในการขับเคลื่อนงานรวมใจเป็นหนึ่งเดียว E. Experience การเสริมสร้างประสบการณ์ ในการเสริมสร้างประสบการณ์ คณะครูและสภานักเรียนทุกคนจะร่วมกันออกแบบและวางแผนกิจกรรม โดยใช้ทฤษฎี หก คิว มาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กทุกคนได้ใช้ชีวิตในสังคม และมีทักษะการปฏิเสธ และกล้าเผชิญหน้ากับอบายมุขที่รายล้อมอยู่รอบๆตัวของพวกเขา หนึ่ง กิจกรรมการพัฒนาความสามารถด้านสติปัญญาหรือ ไอ คิว เช่น กิจกรรมอ่านไม่ออกบอกสภา กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมแต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว กิจกรรมชุมนุมเสมารักษ์ กิจกรรมสร้างสื่อสร้างสุข สอง กิจกรรมพัฒนาความสามารถด้านอารมณ์หรือ อี คิว เช่น กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมระบบหมู่ กิจกรรมหนูจับไมค์ให้ความรู้ กิจกรรมกีฬา กิจกรรมเสียงตามสาย กิจกรรมการอบรมป้องกันยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมความสามารถพิเศษ กิจกรรมการสื่อสารอย่างสันติ สาม กิจกรรมพัฒนาความสามารถด้านศิลปะและการคิดริเริ่มหรือ ซี คิว เช่น กิจกรรมส่งเสริมความสามารถนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมการเล่านิทาน กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมดีเจเสียงใส กิจกรรมการละเล่นพื้นบ้าน กิจกรรมดนตรีไทย กิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาสร้างประสบการณ์ความสามารถทางศีลธรรมและจริยธรรม เช่น กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปรหาดใหญ่ กิจกรรมทำดีไม่ต้องเดี๋ยว กิจกรรม Say No Stop Drugs กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมความดี รณรงค์การต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด และกิจกรรมต่อต้านสื่อลามกอนาจาร กิจกรรมการพัฒนาสร้างประสบการณ์ความสามารถจากการเล่น หรือ พี คิว เช่น กิจกรรมฉลาดเล่น กิจกรรม Active Learning กิจกรรมการแข่งขันกีฬา กิจกรรมเสนาเกมส์ กิจกรรมต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมการพัฒนาสร้างประสบการณ์ความสามารถในการแก้ไขปัญหาหรือ เอ คิว เช่น กิจกรรมเสมารักษ์ กิจกรรมดนตรีบำบัด กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมตู้เสมารักษ์ร้องทุกข์ กิจกรรมคัดกรองเด็กที่มีพฤติกรรมเสี่ยง กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมคัดแยกขยะ กิจกรรมลูกเสนาห่างไกลจากยาเสพติด Network การสร้างเครือข่าย หลังจากมีการสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับนักเรียนแล้ว ทางโรงเรียนก็จะสร้างเครือข่ายและพันธมิตรทางการศึกษา ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน รวมทั้งผู้ปกครอง ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวคิดวิธีการ และร่วมวิพากษ์คุณภาพที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรม และส่งนักเรียนออกสู่สังคม เพื่อนำนักเรียนไปเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และร่วมกันขับเคลื่อนกระบวนการทางสังคม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพื้นที่สีขาวให้กับโรงเรียนและชุมชนของตนเอง เช่น กิจกรรมต่อต้านยาเสพติดร่วมกับมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง กิจกรรมสภาเด็กและเยาวชนร่วมกับตำบลคอหงส์ Achievement ผลสำเร็จ ในการวัดผลสำเร็จของการดำเนินนวัตกรรมนี้ เรามีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงอย่างหลากหลาย เช่น การสัมภาษณ์ การสังเกต และการประเมิน ผลจากการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พบว่าตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน นักเรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ผลการประเมินภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการดำเนินชีวิตในชุมชนเมืองอย่างสร้างสรรค์ ในภาพรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ผลที่เกิดจากการพัฒนานวัตกรรม สิ่งที่ตอบโจทย์และเห็นได้เด่นชัดคือ นักเรียนมีความสุข เก่งที่สมอง ดีที่จิตใจ อย่างเห็นได้ชัด ครูและนักเรียนอยู่ร่วมกันในโรงเรียนแบบพึ่งพากันอย่างแท้จริง ส่งผลให้นักเรียนมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเห็นได้ชัด กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก และมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของโรงเรียน อยากที่จะมาโรงเรียนในทุกๆวัน มีการแสดงออกทางพฤติกรรมในเชิงบวก มีภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตท่ามกลางอบายมุขรอบตัวได้อย่างห่างไกลและสร้างสรรค์ แม้บ้านหลังนี้จะเล็ก แต่เรามีพลังที่ยิ่งใหญ่ และหัวใจที่แข็งแกร่ง ที่พร้อมจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กไทยตลอดไป บ้านนี้มีรัก
จากผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลและมีผลงานดีเด่นต่างๆอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ รางวัลเด็กดีเด่นเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห หก รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ สาม ดาว จากสพฐ รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับเหรียญเงินระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่สองติดต่อกัน รางวัลป้ายพระราชทานสนองงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน รางวัลครูดีศรีสงขลาสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศการคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลโรงเรียนปลอดขยะผ่านเกณฑ์ระดับดี